อัปเดตชีวิตนางเอกดังไม่รอช้าแจงข่าวซุ่มคบพระเอกดังสายวายก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวลือออกมาว่ามีนางเอกดังกำลังแอบปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกซีรีส์วายสุดฮอตซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนต่างพุ่งเป้ามาที่2นางเอกซุปตาอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและมินพิชญาวัฒนามนตรีโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านของใบเฟิร์นได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่ตัวเองแถมยังเผยอีกด้วยว่าตอนนี้โสดไม่ได้คบกับใครล่าสุด 15 สิงหาคม 2565 ก็ถึงคิวของมินออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวโดยเธอเผยว่าขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่มินแน่นอนค่ะข่าวนี้ตอนแรกที่เป็นข่าวก็ยังแอบงงๆตอนนี้ยังไม่มีมีแต่เป็นเพื่อนๆกันส่วนเรื่องหนุ่มๆก็มีเข้ามาบ้างทั้งในและนอกวงการอย่างที่เคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนสเปคผู้ชายที่ชอบขอคนที่ดีเข้ากับเราได้เราไม่ได้ฮอตขนาดนั้นแต่เราสวยแถมยังโสดด้วยตอนนี้มีเข้ามาแต่เป็นได้มากสุดคือเป็นเพื่อนกัน